นั่งพักนะครับหลังจาก ไต่ทางชันช่วงสุดท้ายมานะ เรากำลังเดินกลับ
ยังมีแรงเลย
นะ เรากำลังเดินกลับไปที่ จุดที่นัดรถมารับนะฮะ
ยังมีอารมณ์สุนทรีอยู่
พี่ออสนะฮะ
ยังสู้ยังสู้
จิ๊บจิ๊บ
แล้วก็ผมตามพี่ออสมาแล้วก็ นี่ทีมงานนะครับ โอ้สุดยอดมากนะครับ มาจนถึงได้นะฮะ
จากอ
ครับผม ก็ โรเบโต้กำลังขึ้นมานะครับ โรเบโต้กับ ตีครับ
โดนไป3-1ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลโดนไป 3-1 นะฮะโรเบโต้หมดแรง ท้อแท้ครับ กำลังขึ้นมาแล้วครับ
นี่ยัง อีกหน่อยขึ้นมาได้ยังเหนื่อยอยู่เลย
มาแล้วครับ
ยกนะครับยกนึง
เดี๋ยวยกดึง
โรเบโต้มาแล้ว
ยกสร้างนี้หน่อย
ก็ตีน้อยตามมา ตีอยู่ข้างหลังป่ะตีเห็นมองเห็นตีป่ะโอเค เดี๋ยวพักแป๊บนึง
ตอนนี้ตรงนี้ลมโคตรแรง
ตรงนี้เราใช้พลังเยอะ
ขึ้นมาลมเย็นเลย
พี่น้องดูท้องฟ้าไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้จะถ่ายแล้วล่ะ ดูใบไม้เปลี่ยนสีเลย สีส้มด้วย สวยเลย 11 โมงกว่า นะอาทิตย์อยู่นั่น โอเค นอนชิวๆสบาย โอเค